กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชม ไปหาปู่สารคาม ปู่สารคามได้น้องแมว น้องแมวตัวเก่าค่ะท่านผู้ชม ที่บอก06เข้าตรงๆ งวดนี้งวดประจำวันที่2พฤษภาคม พ.ศ. 2566 ปู่สารคามก็ทำพิธีได้น้องแมว เอาหางค่ะท่านผู้ชม เอาหางกดเป็นตัวเลขบอกเลข2โตว3โตวค่ะท่านผู้ชม จะเป็นเลขเด็ดๆตัวไหนเนาะค่ะเนาะแล้วก็ฝันเห็นผีครูสุนทรมาบอกเลขขี่รถกระบะห้างมาหาบอกเลข2โตวค่ะท่านผู้ชม จะเป็นเลขเด็ดๆตัวไหนเนาะค่ะเนาะก็ไปฟังกับปู่สารคามพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับปู่สารคามพร้อมๆกันเลยค่ะ
นมัสการครับปู่กับนมัสการครับ
เออเจริญพรเด้อ เบาแอมก็ตู้ ต้องเบาแอมก็ตู้แล้วก็แอฟที่
ครับผม
ตัวประเทศเอออันกา พระเจ้าก็ เอาแนวมาเฮ็ดหลายอยู่
FC เนาะครับเนาะมีโชคมีลาภกับปู่บ่ครับ
เออแอฟที่มีชมมีลาภมาเฮ็ดหลายคือมาหลายอยู่เงินมาถวายหลายอยู่ที่ว่ากันบอก05 06เนาะ
ครับ
อันนั้นแมวมาเขียนให้เด้เอาบ่แมวมาเขียนให้เรา
น้องเมียวเขียนให้อีกแล้วบ่ครับนี่
หวายเพิ่นมาว่าหัดเพิ่นนี่ พวกปากกาเขียนให้เพิ่นเขียนให้เพิ่นสามตัวแม่906แม่0506แม่
905
เออ905 906ว่าหันแม่
ครับครับ
เออน้องแมวเพิ่นมาเขียนให้แล้วงวดนี้เพิ่นเขียนให้422แม่
422
เออ
422ครับ
อันนี้น้องแมวเพิ่นเขียนให้422
โอ้ครับครับทำพิธีมื้อใดปู่นี่
เอาแล้วเพิ่นว่าบางครั้งเลยว่ากันถือหลายเพิ่นผู้เพิ่นมาเพิ่นว่า โอ้ยน้องแมวเขียนให้ครั้งได้06ว่าซั่น
ครับ
โอ้นี่มาเขียนให้น้องแมวสองตัวเด้
ครับ
เอาประสานงานกันน้องแมวสองตัว
ครับ
มาเขียนให้422ว่าซั่นตัวนี้นะหางเดียว
422
แต่นอกจากหางกับ2กับ42ไปสิละ
42กับ22เนาะปู่เนาะ ครับ
เออ ตัดหางตอนนั้นนะมันตัดได้เท่านั้นไง
ครับผม
แต่ว่าอันนี้น้องแมวแต่ว่า ฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่าเพิ่นถวายเพิ่นถวายศาลามื้อนี้นะ
ถวายศาลามื้อนี้บ่ปู่
โอ้ยมื้อนี้นะอันแอฟซีมาโอนมาเฮ็ดให้เป็นแล้วครับ
โอ้ โอ้ครับผมอุสาธุสาธุ
กูกับเพื่อนผมกับไปเดี๋ยวนี้ เพิ่นถวายมื้อนี้นะเพิ่นก็เลยเมื่อคืนเนี่ยอธิษฐานนี่พอกูจะทอดมาขอความขวัญในเด้อถวายเนาะ
ครับ เพิ่นบอกตัวไหนล่ะครับครูอันผีครูสุนทรบ่ครับ
บาดนี้ วันนี้ก็จะ ก็แต่ทอดมาบอก64กับ74แล้วบอกประกาศเลย
ครูสุนทรมาบอก64 74ครับ
64 74แล้ว ก็มาบอก เราอันขี่รถมาเนี่ยขี่รถมาขี่รถทางห้างมา
เนี่ยเสียงหยังอะปู่
ขี่รถทางห้างมาขี่มาแล้ววันนี้
เดี๋ยว
อันนั้นก็ห้างข้างหน้าก็ห้าง
ขี่มอไซค์ห้างมาหาบ่ครับ
บ่ขี่รถปิกอัพเดี๋ยวแต่ว่าขี่คันห้างมาเนี่ย
โอ้ โอ้ครับครับครับ
แต่ว่าบ่ได้เบิ่งกันทะเบียนดอกเพิ่นมาบอกเพิ่นได้ขี่มาจอดปุ๊บขี่มาถวายศาลาเด้มื้อนี้ว่าซั่นมีผู้หญิงผู้หนึงได้ไปต้อนรับเพิ่นแหม
โอ้ ครับ
อันโอ้ผู้หญิงมาต้อนรับนี่ผู้หญิงให้โชคเด้นี่ว่าซั่น
อืม
เจ้าเอาบ่พะยังว่าซั่นมันถามกันเนี่ย
ครับ ครับ
ตัวไหนล่ะว่าซั่น ว้าย64กับ74นี่เจ้าเอาไปโลดว่าซั่น
64กับ74เอาไปเลย
บอก ได้บอกกันเนี่ยผู้คนที่บอกว่าซั่นมาเนี่ยผู้ฝันได้เนี่ย
ครับ
เลยตื่นขึ้นมา6 7 4โอ้ยบักครั้งเลยมักบักครั้งเลยตัวนี้เนี่ย
มักคักแห้งเนาะปู่เนาะ
โอ้74 74กับ64เนี่ยแต่ว่า เลขของวันที่สองนี่ เลขวันที่สองนี่แมวเขียนให้แต่สมมติได้ที่ตัวนี้แมวโซ่เนี่ย
ครับ
422นี่ละอันเป่า
ครับ 422เนาะปู่เนาะ โอ้สาธุสาธุครับขอให้มีโชคใหญ่อีก
422 ถ้าพูด 4 4อัน405ก็35ว่าแม่นติ
ตัวเก่าแม่นบ่ครับ
ตัวเก่าไหม
ตัวเก่าเป็น405กับ53ครับ
ก็มา3มัน
ครับ
แต่ว่าถิ่มเนี่ยแบบไปคือเขาหนาพุ่น
ครับ
โยมมันตัวมาอยู่เพิ่นก็ว่าแน่นอนบ่หลวงปู่นั่น ก็เลยว่าไว้ก็เอาไว้รถเพราะว่า มันบ่ได้ว่าบัดนี้เขาเจ้าตัวมาก็จ้วงเอาเด็กน้องแมวพอดีก็เลยบอก22กับ42ละ
ครับ
ไปตัวมาก็บอกตัวนี้ยังได้บอกเลยตัวนี้เขาก็ได้มาขึ้นนี่นะ
โอ้กำลังได้ใหม่ๆสดๆร้อนๆครับผมปู่ อู้สาธุสาธุ
ได้มาขึ้นนี่64กับ74นะ
ครับผม
ก็ได้ล่างก็ได้ว่ามันสองตัวนึงแหมมันมีสามตัวเนี่ย
ครับ
โอ้ยมั่นใจอยู่
โอ้ยมั่นใจเนาะปู่เนาะอู้สาธุสาธุ
โอ้มั่นใจนี่เต็มร้อยเลยเหรอที่นี่
มัน
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามมาเลยนี่แน่นอนเลย
ครับผมปู่
คำนั้นนี่นั่นนี่ว่าได้เขียนให้นะเพราะว่าถ่ายรูปไปอยู่เนี่ยน้องแมวเนี่ย
ครับครับบ่เป็นหยังนี่ก็ได้ครับมั่นใจแล้ว422นี่ครับปู่
มันเอาหางเขียนมันเอาหางเขียนนั่น เขียนเลขสองแต่เลขสองแต่ว่าเขียนเลขสี่เรียกว่า422เหรอ
ครับปู่ สาธุสาธุให้มีโชคใหญ่ต่อเนื่องกับปู่เนาะครับเนาะปู่เนาะ
เออ
ครับผม
ครับได้จบไปแล้วให้พรเด้อ
ครับผมให้พร FC ในปู่ครับจบแล้ว
ให้พร FC เด้อ FC ของแอมรอทุ่งเด้อให้
สาธุครับ
FC กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม
ครับ ฮัลโหล
ก ดมาให้ เบาแอมรอทุ่งพ่อมี กำลังใจ
ครับแม่นอยู่ครับ
ตั้งแต่ทำงานต่อไป
ครับสาธุครับ
ที่เราต้องที่เราขาดเงินบ่ได้เนี่ย
ครับ
เพราะว่าคนจนคนรวยก็ต้องใช้เงินเนี่ย
ครับแม่นอยู่ครับปู่
อำนาจเงินนี่คือมันใส่สอยได้ทุกอย่างว่าปัจจัยนี่เนาะ
ครับ
สั่งหยังก็ได้ซื้อหยังก็ได้ซื้อก๋วยเตี๋ยวกินก็ได้หยังกันเนี่ย
ครับ
พอดปีใหม่เนี่ยพอดปีใหม่ของสงกรานต์นี่ละ
ครับ
แต่ FC วันที่2นี่เอารถแต่ว่าวันที่2นี่ส่วนมากมันมานี่มันมา2 ปีเนี่ย
ครับ
มันมา 2 ปี
24 ครับผม
โอ้เนี่ยหลายเนี่ยหลายหลายทั้งหมดทั้งเนี่ยอัน
ครับ คือคลื่นหายเนาะปู่ คลื่นขาด
มันขาดที่มันอยู่ในป่าเนาะ
ๆโอ้มันอยู่ในป่าครับปู่ครับครับครับปู่เป็นหยังครับ
ป่าป่าเนี่ยโอ้ทำนั้นเบาอย่ามานี่ว่าเบาอยากไปหาบ่ว่าแต่เนี่ยเป็นผู้บนนั่นตัวมันตัวมา
โอ้อยู่ในป่าช้า <laughs> ครับ
มันจะต้องหาต้องกันหากันนะ
ครับเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงสิไป
FC เด้อ FC เด้อ
ครับเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงสิไปกราบปู่อยู่ครับ
ไป โซ่มันหมานเนี่ยอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญ
สาธุ
บ่มีโรคมีภัยแล้วผู้ใดอยากได้ยาก็โทรหาเบาอย่างขอเบอร์โทรได้เบาอย่างมาก็ได้ยา
ครับ
รักษาโรคมะเร็งเด้อทุกชนิดโรคมะเร็งทุกชนิดหายขาด
ครับครับครับ
เพราะว่าสมุนไพรก็มี
ครับผม
นะเบาอย่างนี้ก็ไปเฮ็ดคลิปไปก็ให้มีแต่คนติดตามเด้อมีความสุขความเจริญเดินทางปลอดภัยเด้อเบาอย่างก็ได้
ครับสาธุสาธุครับปู่สาธุครับ
จะได้พรจะพร
ครับกราบลาครับ ครับผม
เนาะค่ะท่านผู้ชม ปู่สารคามก็ได้เลขมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เลขน้องแมว ที่งวดก่อนนั่น เอาหางกดตัวเลขบอก06เข้าจังๆงวดนี้น้องแมว ก็ได้เลขมาให้ท่านผู้ชมแล้วค่ะท่านผู้ชม เอาหางขดเป็นตัวเลขได้3ตัวแล้วก็ผีกุสุนทรก็มาบอก2ตัวค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวทอมีสามดาวก็สิจดตัวเลขใส่สมุด ให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งนะคะเนาะก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำเด้อค่ะ ไปรับชมตัวเลขกันเลยค่ะ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของปู่สารคาม งวดก่อนค่ะท่านผู้ชม งวดก่อนก็เข้าตรงๆค่ะท่านผู้ชมน้องแมว น้องแมวขดเป็นหางเป็นตัวเลขให้06งวดก่อน งวดนี้น้องแมวตัวเก่าค่ะท่านผู้ชม ปู่สารคามเอามาทำพิธี หางขดเป็นตัวเลขค่ะท่านผู้ชม บอก422 422ก็ตัดหน้าตัดหลังเล่นเนาะค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ผีครูสุนทรมาบอกอีก64กับ74ปู่สารคามมั่นใจค่ะท่านผู้ชม มั่นใจ422เนาะค่ะท่านผู้ชม422 42 24 22ก็ได้ค่ะท่านผู้ชม แล้วก็เลขน้องแมว ที่ปู่สารคามเอามาทำพิธี รอบแรกน้องแมวที่เขามาแล้ว3งวดซ้อน ได้605 405 5303ค่ะท่านผู้ชม แต่ปู่สารคามนั้นมั่นใจต่อ422นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม ก็เอาไว้เป็นแนวทางค่ะแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่2พฤษภาคม พศ2566 ค่ะ สำหรับคลิปนี้ทอมีสามดาวกศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้โชคๆมั่นๆเฮงๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะก็อย่าเพึ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวนี่มีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ไปรับชมของดีกับบ่าวแอมลอทงกันเลยค่ะ
เราทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา
พู
เมตตามหานิยม
ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราตรงนี้ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ